สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพคุณ ศรีปัญญา ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชมงคลเทคโนโลยีล้านนาลำปาง คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีเครื่องกล จบมาจากวิทยาลัยเทคนิคแพร่
สวัสดีครับ ผมนายอนวัฒน์เชื้อปัญญา ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง จบจากวิทยาลัยเทคนิคแพร่
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรัญญูธาเนศ ปัจจุบันศึกษา อยู่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีเครื่องกล จบมาจากวิทยาลัยเทคนิคแพร่ครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอหัวข้อโครงการเรื่องเครื่องผลิตฟืนอัดแท่งจากซังข้าวโพดและเศษไม้ บทที่ 1 ที่มาและความสำคัญของโครงงาน จากสภาพปัญหาในเรื่องของการใช้เชื้อเพลิง ซึ่งทุกวันนี้การนำเชื้อเพลิงไปใช้นั้นมีจำนวนมากมายหลายชนิด เมื่อพูดถึงเรื่องพลังงานทางด้านเชื้อเพลิง ฟืนจากซังข้าวโพดก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ใช้ในครัวเรือน ในการนำมาประกอบอาหารและ อาหารบางประเภทจำเป็นต้องใช้ฟืนอัดแท่ง จำนวนมากในการ ปรุง เช่น การนึ่งข้าวทอดทำอาหาร ทำให้สิ้นเปลืองโดยทั่วไปคนเราจะคุ้นเคยและ ชินกับการใช้แก๊สหุงต้มเท่านั้น ซึ่งได้มาจากการซื้อตามร้านค้าต่างๆ เริ่มจะมีราคาสูงขึ้น และจะมีแนวโน้มในการ ผลิตขาดแคลน กระบวนการในการทำฟืนสำเร็จรูปมีวิวัฒนาการเนิ่นนาน เริ่มจากการทำฟืนอัดแท่ง ซึ่งกระบวนการในการทำนั้น ทำได้ง่าย และมีกระบวนการที่ไม่ซับซ้อนเกินไป แต่ก็ได้ผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพใกล้เคียงกับฟืน ที่ใช้ เครื่องในการอัด การทำฟืนอัดแห้ง ก็ใช้วัสดุหลากหลายชนิดมาผสมกัน แล้วอัดออกมาเป็นแท่ง เช่น เศษกิ่งไม้ เศษซังข้าวโพด จากขี้เลื่อยไม้สักเป็นต้น จากเหตุผลดังกล่าว ทางคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้น 1.2 วัตถุประสงค์ เพื่อต้องการลดเศษวัชพืช ที่เหลือจากเกษตรกรและ ศึกษาประสิทธิภาพการให้ความร้อนและ ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ระหว่างแก๊สหุงต้ม กับฟืนอัดแห้ง ผสมรำหยาบอัดแห้ง
1.3 สมมติฐาน ฟืน ผสม รำหยาบอัดแท่งและมีประสิทธิภาพในการให้ความร้อนดีกว่าและมีระยะเวลา ในการติดไฟนานกว่า ฟืน ในการหุงต้มทั่วไป 1.4 ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น ฟืนหุงต้มทั่วไปและ ผสมรำหยาบอัดแท่ง ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพในการให้ความร้อนและระยะเวลา ในการติดไฟของฟืนหุงต้มกับ ฟืนผสมรำหยาบอัดแท่ง ตัวแปรควบคุม ปริมาณฟืน ขนาดของเตาภาชนะที่ใช้ในการต้ม ปริมาณของน้ำ
1.5 ขอบเขตการศึกษา พื้นที่ ที่ใช้ศึกษาคือฟืนที่มาขายทั่วไปตามท้องตลาด รำหยาบที่ใช้ศึกษาคือ รำหยาบที่ได้จากโรงสีในพื้นที่ ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา วันที่ 12-24 กรกฎาคม 2557 สถานที่ โรงสีข้าวโพดและโรงเลื่อยไม้ ตำบลทุ่งแฝว อำเภอหนองมะไข่ จังหวัดแพร่ กลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ